สวัสดีครับและยินดีต้อนรับกลับเรียนใน1ซามูเอลวันนี้เราจะเรียนต่อในส่วนหลังของ1ซามูเอลที่เริ่มต้นในบทที่16จนถึง บทที่31ที่เป็น ส่วนของการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนผู้นำชาติครั้งที่3จากซาอูลถึง ดาวิด แล้วเราตามที่เราได้ทำทุกครั้งเราจะเปรียบเทียบสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตกับดาวิด และสิ่งที่เกิดขึ้นกับซาอูล ในส่วนสุดท้ายนี้เป็น27 ถึง 31 บทสุดท้ายของ1ซามูเอล แล้วเราเห็นในบทเหล่านี้ ดาวิดถูกเนรเทศจากอิสราเอล แล้วตามที่เราจะพูดว่าเราไม่มั่นใจว่าเป็นสิ่งที่ดาวิดจำเป็นต้องทำที่จะออกจากประเทศอิสราเอล หรือไม่แต่ดาวิดรู้สึกว่าเขาต้องทำแต่เราเห็นว่า ถ้าเราจะเปรียบเทียบกับเวลานั้นเวลาก่อนในบทที่21ถึง26นี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ยากกว่านั้น แล้วก็ยากในเวลานั้นเมื่อเขารู้สึกไม่ปลอดภัยไม่มีที่อยู่ไม่มีที่พัก เขาต้องวิ่งหนีตลอดจากซาอูลแต่ในบทเหล่านี้ เขาตัดสินใจว่าเขาต้องออกจากประเทศอิสราเอลเพราะว่าสถานการณ์จะไม่ดีขึ้น แต่เราเห็นในเวลานั้นพระเจ้ายังคนปกป้องและช่วยเหลือดาวิดในสถานการณ์ที่เลวร้าย สิ่งแรกที่เราเห็นคือในโน้ตของเราในสถานการณ์ที่ยากลำบาก มาก ในเวลาที่ยากลำบากมากดูเหมือนว่า ความเชื่อของดาวิดสะดุดนี่เป็นสิ่งที่เราเห็นในบทที่27เกิดอะไรขึ้นในบทที่27ให้เราดูข้อหนึ่งในพระคัมภีร์1ซามูเอลบทที่27ข้อที่1จะอธิบายความคิดของดาวิด แล้วผมเสนอว่า เป็นยากที่จะเห็นว่าความเชื่อของดาวิดแข็งแรงมากในข้อเหล่านี้โดยสิ่งที่ดาวิดพูด ดาวิดนึกในใจว่า ข้าคงจะพินาศสักวันหนึ่งด้วยพระหัตถ์ของซาอูลไม่มีสิ่งใดดีกว่าที่ข้าจะหนีจริงๆไปอยู่ที่แผ่นดินคนฟิลิสเตียแล้วซาอูลก็ จะทรงหมดหวังที่จะค้นหาข้าอีกภายในพรมแดนอิสราเอล แล้วข้าจะรอดพ้นจากพระหัตถ์ของพระองค์ ตามที่ผมเพิ่งพูด โดยสิ่งที่ดาวิดพูดในข้อเหล่านี้ ดูเหมือนว่าความเชื่อของเขาไม่แข็งแรงมากเท่าไหร่ เพราะว่าใน 6 ปีที่ใน 6 บทที่มาก่อนที่น่าจะเป็นประมาณ 6 หรือ 8 ปี ดาวิดมีความปลอดภัย พระเจ้าทรงช่วยเหลือตลอด แต่ตอนนี้ดาวิดตัดสินใจว่าเขาต้องออกจากประเทศอิสราเอล แล้วก็ต้องอาศัยอยู่ในแผ่นดินคนฟิลิสเตีย แล้วเราเห็นว่าถ้าเราจะดูใน1 ซามูเอลบทที่ 27 ข้อที่ 4 ผมไม่มีข้อเหล่านี้ในจอของเรา แต่เราเห็นว่ามีความสำเร็จในบทที่ 4 ข้อที่ 4 เราเห็นว่าเมื่อซาอูลได้ยินว่าดาวิดไปแผ่นดินฟิลิสเตีย เขาหยุดในตามหาดาวิดเพื่อฆ่าดาวิด แต่ปัญหาคือว่าไม่ใช่ว่าดาวิดไปอยู่ประเทศฟิลิสเตียเท่านั้น แต่เมื่อเขาไปที่นู่น เขาต้องแสดงว่าเขาเป็นคนที่พร้อมที่จะรับใช้เป็นคนใช้ของกษัตริย์อาคิชที่เป็นกษัตริย์ของฟิลิสเตีย แต่นี่ดูเหมือนว่าไม่ถูกต้อง เพราะว่าชาวฟิลิสเตียเป็นศัตรูของชาวอิสราเอล แล้วจะเห็นว่าดาวิดไม่ซื่อสัตย์ <laughs> เท่าที่กษัตริย์อาคิชจะคิดว่าเขาเป็น แต่เขาต้องแสดงว่าเขาจะเป็นเพื่อนสนิทกับฟิลิสเตีย แล้วก็ต้องแสดงว่าเขาเป็นศัตรูกับอิสราเอลและศัตรูกับซาอูล เราเห็นว่าซึ่งนี่หนึ่งสิ่งหนึ่งที่สำคัญในประวัติศาสตร์ของอิสราเอลในข้อที่ 5 ข้อที่ 6 เราเห็นว่าดาวิดขอเป็นแบบนี้ โอเค ยินดีที่จะช่วยอาคิช แต่จะได้ตอบแทนจะได้เมืองหนึ่งในภาคใต้ของเป็นในเวลานั้นเป็นแผ่นดินที่ฟิลิสเตียครอบครอง แต่มาเป็นแผ่นดินเป็นส่วนหนึ่งของแผ่นดินอิสราเอลคือเมืองเซกลากที่เป็นเมืองในภาคใต้ของอิสราเอลที่มาเป็นเมืองที่ดาวิดครอบครองแล้วเมื่อ 600 คนของดาวิดไปช่วยต่อสู้กับกษัตริย์ฟิลิสเตียหรือต่อสู้กับคนอื่นๆที่เราจะพูดถึง ภรรยาและลูก ของ คนของดาวิดอาศัยอยู่ในเมือง ซิกลาก ในข้อที่ 8 ถึงข้อที่ 12 นี่เป็นสิ่งที่ให้เราเมื่อเราเองเรารู้สึกว่านี่เป็น สิ่งที่ดีหรือเปล่า เป็นความเชื่อ ดาวิดดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อเมื่อทำสิ่งแบบนี้หรือเปล่า เพราะว่าเราเห็นว่าดาวิด โกหกกับกษัตริย์อาคิช เขาจะบอกว่าเขาจะไปโจมตีกับเมืองต่างๆในอิสราเอลและยูดาห์ จนถึง กษัตริย์อาคิชขอโทษครับ กษัตริย์อาคิชคิดว่าดาวิดน่าจะเป็นศัตรูยิ่งนักกับซาอูลแล้ว และชาวอิสราเอลทุกคนจะ เกลียดชังดาวิดเพราะว่าดาวิดเป็นคนที่โจมตี เมืองต่างๆในอิสราเอลแต่ความจริงเขาไม่ได้ทำแบบนี้เขาโกหกกับกษัตริย์ของฟิลิสเตีย เราเห็นในข้อที่ 8 ใน บทที่ 27 เราเห็นว่าดาวิด ไปโจมตีเมืองต่างๆกับคนเกชู คนเกเชอร์และคนอามาเลก และพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อดาวิดไปโจมตีเมืองนั้น ไม่มีใครรอด จะฆ่าทุกคน ทุกคนหมด แม้ว่าเป็นผู้ใหญ่หรือเป็นเด็กหรือเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงไม่มีใครรอด เพื่อเขาไม่สามารถที่จะบอกว่า คนที่โจมตีเมืองของเราคือดาวิด แล้วกษัตริย์ลาคิชคิดว่าเขาไปต่อสู้กับประเทศอิสราเอลแต่ไม่ใช่อย่างนั้น เขาโกหกเขา หลอกลวง แต่เมื่อเราเห็นว่าดาวิดไปฆ่าทุกคนในเมืองต่างๆ เราจะคิดยังไง คนอามาเลกเรารู้จักแล้ว แล้วเรารู้ว่าพระเจ้าได้ตัดสินแล้วว่าพระเจ้าจะทำลายคนอามาเลก แล้วเราเห็นว่าโอเคนี่น่าจะดี คนเกเชอร์เราไม่รู้จักแต่คนเกชู มีคนเกเชอร์และคนเกชู แต่คนเกชู เราพบกับกลุ่มนี้อีกครั้งหนึ่งก่อนในพระคัมภีร์ในยอชูวบทที่13ข้อที่2จำได้ไหมเมื่อเราเรียนเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้น ชาวอิสราเอลขับไล่ชาวคานาอันออกจากแผ่นดินนั้น แต่ไม่หมด ยังไม่เสร็จ แล้วก็ในข้อที่10บทที่ 13 ข้อที่ 2 บอกว่า ต่อไปนี้เป็นแผ่นดินที่ยังเหลืออยู่ คือท้องถิ่นฟิลิสเตียทั้งหมด และท้องถิ่นของคนเกชูทั้งหมด คนเกชูเป็นพวกหนึ่งของชาว คานาอันที่อิสราเอลต้องขับไล่ออกจากแผ่นดินนั้น แล้วก็ถ้าเป็นเกชูเป็นแบบนั้นเกเชอร์น่าจะเป็นแบบนี้ด้วย แล้วเราเห็นว่าเมื่อเราอ่านดาวิดได้ฆ่าทุกคนในเมืองเหล่านั้น เราจะรู้สึกไม่สบายใจ แต่นี่เป็นสิ่งที่เป็นแค่คำสั่งที่พระเจ้าให้กับชาวอิสราเอลตั้งแต่สมัยของ ยอชูวสำหรับคนที่อาศัยอยู่ในแผ่นดินของอิสราเอลที่พระเจ้าจะให้กับเขา แล้วเราเห็นว่าเขาไม่ได้ทำผิดในสิ่งเหล่านั้น แต่สิ่งที่เราเห็นว่าน่าจะเป็นสิ่งไม่ดีแล้วก็น่าสนใจผู้เขียนพระคัมภีร์นี้ผู้เขียน เขียนเพื่อแสดงไม่ได้แสดงว่าสิ่งที่ดาวิดทำเป็นสิ่งที่ดีหรือที่ถูก ที่เราจะเห็นเมื่อเราเรียนต่อโดยเฉพาะในบทที่ 29 แต่นี่เป็นบทที่ 27 ดูเหมือนว่าความเชื่อของดาวิดสะดุดแล้วก็บอกว่าดูเหมือนว่าเพราะว่าผมไม่แน่ใจมีบางคนที่คิดว่าดาวิดไม่มีการเลือกเขาต้องทำสิ่งที่เขาทำแต่ผมไม่แน่ใจ แต่เมื่อเรามาถึงบทที่ 28 ถึง 31 นี่เป็น เราอาจจะใช้ในภาษาอังกฤษ climax หรือจุดสูงสุดของเรื่องราวนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างโดยเฉพาะตั้งแต่ กษัตริย์ซาอูลพระเจ้าปฏิเสธซาอูลจากเป็นกษัตริย์ จะมาถึงสิ่งที่เราจะเห็นในบทที่ 28 ถึง 29 ชาวฟิลิสเตียตัดสินใจว่าเขาจะโจมตีอิสราเอลแล้วเขาสะสมเขาเกณฑ์ทหารทั้งหมดของชาวฟิลิสเตียจนถึงมีจำนวนมากแล้วก็พร้อมที่จะโจมตีอิสราเอลในความคิดของเขานี่จะเป็นวิธีที่จะแก้ปัญหาของชาวอิสราเอล ครั้งสุดท้ายของเขา ในบทที่ 28 ถึง 23 ผู้เขียนจะไปมาไปมาระหว่างดาวิดกับซาอูลในการเตรียมสำหรับวันนั้นสำหรับการสงครามในวันนั้น และสิ่งที่เกิดขึ้นในสงครามเหล่านั้น แต่เราจะไม่สอนแบบนี้ไปกลับไปกลับแต่ตามที่เราทำโดยปกติเราจะพูดเกี่ยวกับ ดาวิดก่อนเราจะพูดเกี่ยวกับดาวิด แล้วก็เรายังพูดเกี่ยวกับความจริงว่าพระเจ้ายังคงปกป้องและช่วยเหลือดาวิดในสถานการณ์ที่เลวร้าย ถ้าเราดูในบทที่ 28 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 2 เราจะเห็นว่าดาวิด มีปัญหา ดาวิดมีปัญหา เราเห็นว่า ตอนนั้น ต่อมาในครั้งนั้น พวกฟิลิสเตียรวบรวมกองทัพเพื่อทำสงคราม สู้รบกับอิสราเอล และอาคิชตรัสกับดาวิดว่า จงรู้แน่ว่าท่านกับคนของท่านจะออกทัพไปกับเรา ดาวิดทูลอาคิชว่า ดีพะยะค่ะ ฝ่ายฝ่าพระบาท จะได้ทรงทราบว่าผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทจะทำอะไรได้บ้าง และอาคิชรับสั่งกับดาวิด ดีแล้วเราจะตั้งท่านเป็น องครักษ์ ของเราตลอดไป เราเห็นว่า ชาวฟิลิสเตียพร้อมที่จะไปโจมตี อิสราเอล และใน เวลานี้เป็น1 ปี 4 เดือน พระคัมภีร์บอกว่าเป็น1 ปี 4 เดือนที่ดาวิดเป็นคนใช้ของกษัตริย์ฟิลิสเตียตอนนี้เขา กษัตริย์ฟิลิสเตียบอกว่าโอเคพร้อมแล้วพร้อมแล้วที่จะไปโจมตีกับอิสราเอลพร้อมที่จะไปสู้กับเราไหมและดาวิดไม่มีการเลือก เขาต้องบอกว่า ครับผม พร้อมที่จะรับใช้กษัตริย์ของ ฟิลิสเตีย ที่หมายถึงว่าเขาต้องไปโจมตีกับชาวอิสราเอลและฆ่าชาวอิสราเอล น่าสนใจผู้เขียนพระคัมภีร์ไม่เคยพูดโดยตรงว่า ดาวิดกำลังหลอกลวงกษัตริย์ อาคิช หรือไม่ น่าสนใจ แต่ไม่ใช่ดาวิดเท่านั้นมีปัญหากับ สักครู่ครับเราจะพูดเกี่ยวกับซาอูลหลัง <laughs> ผมลืม ในบทที่28พูดเกี่ยวกับปัญหาของซาอูลแต่เราจะข้ามถึงสิ่งเหล่านั้น เราจะมาถึงบทที่29และในโน้ตของเราพระเจ้าทรงช่วยดาวิดพ้นออกจากสถานการณ์ที่อันตราย เนื่องจากการกระทำของดาวิดที่จะไปรับใช้ กษัตริย์อาคิช เขาอยู่ในสถานการณ์ที่ยากจริงๆเป็นอันตรายจริงๆเขาจะทำยังไงถ้าเขาไม่ร่วมมือที่จะไปต่อสู้กับอิสราเอล จะเกิดอะไรขึ้น เขาจะรู้ว่าเขาไม่ซื่อสัตย์อาจจะฆ่าเขา แต่เรารู้ว่าดาวิดไม่สามารถที่จะไปต่อสู้กับอิสราเอลเพราะว่าในอนาคตดาวิดต้องเป็นกษัตริย์เหนืออิสราเอลเป็นไปได้ยังไงว่าดาวิดจะไป ต่อสู้กับคนที่เป็น คนที่เขาจะบกพร่องเป็นไปไม่ได้ เขาจะรอดจากปัญหานี้ได้ยังไง เราเห็นในบทที่ 20 29 สิ่งที่เกิดขึ้นคือพระเจ้าทรงช่วยให้ดาวิดออกจากปัญหานี้ แต่สิ่งที่น่าสนใจตามที่พูดแล้ว เมื่อเราอ่านบทที่ 29 เราไม่แน่ใจว่าแผนการของดาวิดเป็นยังไง เขาจะบายหรือไม่บาย เขาอยากบายหรือไม่อยากบาย เพราะว่าทุกสิ่งที่เขาพูดแสดงว่าเขาอยากบาย แต่ในใจของเรา เราไม่ยอมที่จะเชื่อว่าเขากำลังพูดความจริง แต่จำได้ไหม เมื่อเราเริ่มเรียนตั้งแต่จุดเริ่มต้นเราสอนว่าวิธีผู้เขียนจะเขียน แล้วก็สิ่งที่ผู้เขียนจะเน้นหรือไม่เน้น เป็นวิธีที่จะช่วยให้เรามีความเข้าใจและผมคิดว่าผมเชื่อว่า วิธีที่ผู้เขียนเขียนสิ่งเหล่านี้ ที่เมื่อเราอ่านเราไม่แน่ใจว่าเขาจะทำถูกหรือไม่ เขาจะร่วมมือกับชาวฟิลิสเตียหรือไม่ เป็นสิ่งที่ช่วยให้เราเข้าใจว่าในช่วงเวลานี้ การกระทำของดาวิดและความเชื่อของดาวิดไม่แข็งแรง สิ่งที่ทำไม่ค่อยดี แต่เราเห็นว่าพระเจ้าทรงช่วยให้เขารอดจากสถานการณ์นี้จะพ้นจากสถานการณ์นี้ โดยพวกเจ้านายฟิลิสเตียเข้ามาหากษัตริย์ของเขาและบอกว่าเราไม่ไว้ใจดาวิดเราไม่เชื่อว่าเขาจะต่อสู้กับชาวอิสราเอล กษัตริย์อาคิชบอกว่าไม่ใช่เขาเป็นคนซื่อสัตย์แต่เขาไม่เชื่อเขาไม่ยอมไว้ใจดาวิดแล้วในที่สุด กษัตริย์อาคิชขอโทษกับดาวิดบอกว่าต้องกลับต้องกลับ เพราะว่าเจ้านายไม่ยอมที่จะให้ดาวิดไปอยู่กับเรา พระคัมภีร์ผู้เขียนไม่ได้บอกโดยตรงว่านี่เกิดขึ้น เพราะสิ่งที่พระเจ้าทำไม่ได้เกิดขึ้นพระเจ้าเปลี่ยนใจของเจ้านายฟิลิสเตียหรือสิ่งแบบนี้ไม่ได้พูดโดยตรง แต่เมื่อเรารู้เมื่อเราอ่านเรารู้นี่เกิดขึ้น เพราะพระเจ้าทรงควบคุมสถานการณ์นั้น ครอบครองเหนือเหตุการณ์นั้น เพื่อดาวิดไม่ต้องร่วมมือกับคนฟิลิสเตีย แล้วนี้ให้เรามาถึงบทสุดท้ายที่เล่าเรื่องราวของดาวิด นี่เป็นบทสุดท้ายบทที่ 30 เป็นบทสุดท้ายเกี่ยวกับดาวิดใน1 2 1 1ซามูเอล แล้วเราเห็น ในข้อที่ 30 เมื่อดาวิดออกจาก เป็นคนใช้กับกษัตริย์อาคิช ในวันที่3เมื่อดาวิดกับคนของท่านมาถึงซิกลาก ปรากฏว่าคนอามาเลกได้มาปล้นเนเกบกับซิกลากแนวพวกเขาโจมตี ซิกลากและเผาเสียด้วยไฟและจับพวกผู้หญิงกับทุกคนที่อยู่ในนั้นไปเป็นเชลยทั้งเด็กและผู้ใหญ่ไม่ได้ฆ่าใครเลยแต่กว่าต้องไปตามทางของพวกเขา เราเห็นว่าคนอามาเลกที่เป็นศัตรูของชาวอิสราเอลตั้งแต่ชาวอิสราเอลออกจากอียิปต์มาโจมตีกษัตริย์ซิกแลกและ สิ่งที่น่าประหลาดใจผมคิดว่านี่น่าประหลาดใจเพราะว่าน่าจะไม่ใช่ วัฒนธรรมในเวลานั้นที่จะไม่ได้ฆ่าใครแต่จะให้เขาเป็นเชลยหมดไม่ได้ฆ่าสักคนหนึ่ง เราเห็นว่านี่เป็นพระหัตถ์ของพระเจ้าที่ปกป้องดาวิดและครอบครัวของดาวิดและคนอยู่กับดาวิดด้วย แล้ว ดาวิด และชาวคนของดาวิด600คนนั้นเขามีความยากลำบากมาก แล้วดาวิดก็เป็นทุกข์หนักเพราะพวกทหารพูดกันว่าจะขว้างท่านให้ตายด้วยก้อนหิน เพราะจิตใจของพวกทหารทุกคน ขมขื่นเพราะเรื่องพวกบุตรชายและบุตรหญิงของพวกเขา แต่ดาวิดก็มีกำลังขึ้นในพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ในโน้ตของเราผมจะสรุปบทที่30แบบนี้ดาวิดกลับมาที่ยูดาห์และมาเป็นผู้นำที่มีชัยแต่ไม่ได้เริ่มต้นแบบนั้น เริ่มต้นกับความทุกข์มากเพราะว่าไม่ใช่ว่า ภรรยาและลูกต่างๆของเขาและคนของเขาหายไปไม่ใช่แบบนี้เท่านั้น แต่คนที่ตามดาวิดด้วย เขา กบฏ หลายคนอยากที่จะฆ่าดาวิดแต่เราเห็นว่าดาวิด ผมบอกว่าความเชื่อของเขาอาจจะไม่แข็งแรงมากเท่าไหร่ในช่วงเวลานี้แต่เราเห็นว่าเขายังไว้ใจในพระยาเวห์เขาหากำลังในพระยาเวห์ สิ่งที่เกิดขึ้นคือดาวิดไปต่อสู้ กับคนอามาเลกไปวิ่งตามพบกับเขาฆ่าเขาและให้ทุกคนรอดแล้วก็ได้รับของที่คนอามาเลกได้ขโมยจาก ภาคใต้ของอิสราเอลและที่อื่นๆที่เขาอยู่ นี่เป็นสิ่งที่ดาวิดทำที่แสดงว่าในเวลานี้เขากำลังปฏิบัติเหมือนกษัตริย์เหนือยูดาห์เขายังไม่ใช่กษัตริย์ แต่เขายังตอนนี้เขาปฏิบัติเหมือนกษัตริย์ เมื่อดาวิดมาถึงเมืองซิกลากแล้ว ก็ส่งของที่ยึดไว้นั้นส่วนหนึ่งไปให้เพื่อนเพื่อนซึ่งเป็นพวกผู้ใหญ่ในยูดาห์กล่าวว่านี่เป็นของขวัญสำหรับพวกท่านจากของที่ยึดจากพวกศัตรูของพระยาเวห์นี่เป็นของเยอะที่คนอามาเลกยึดจากอิสราเอลจากฟิลิสเตียจากคนอื่นๆ แต่ตอนนี้ดาวิดยึดกับเขา และ แจกให้กับ เมืองต่างๆในยูดาห์ ตอนนี้ นี่เป็นจุดจบของ1ซามูเอลสำหรับดาวิด แล้วก็นี่เป็นสิ่งสำคัญที่เราเห็นในข้อที่ 27 เราไม่แน่ใจว่าดาวิดกำลังทำสิ่งที่ดีหรือไม่ แต่เราอยู่อย่างน้อยว่าเขาอยู่ในสถานการณ์ เลวร้ายจริงๆ แต่ตอนนี้ เขาพ้นจากการเป็นคนใช้ของกษัตริย์อากิช เขาพ้นจาก ภาระผูกพันนั้น เขาอิสระที่จะกลับอิสราเอล แล้วก็เมื่อเขากลับ เขาแสดงว่าเป็นเหมือนกษัตริย์เป็นผู้นำที่ปกป้องที่ช่วยเหลือคนอิสราเอลที่จัดหาสำหรับเขาด้วย แต่เราเห็นในที่สุด คือพระเจ้าที่ช่วยให้เขาพ้นจากสถานการณ์นั้น และเป็นพระเจ้าที่ ปกป้องดาวิดจาก เป็นคนที่ต้องไปต่อสู้กับซาอูลหรือต้องไปสู้กับอิสราเอลคือพระเจ้าที่ซื่อสัตย์ต่อดาวิดมากกว่า ดาวิดซื่อสัตย์ กับพระเจ้าและคำสัญญาของที่พระเจ้าให้กับดาวิดว่าเขาจะเป็นกษัตริย์อย่างแน่นอน